สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องลิมาพาตกเบ็ด วันนี้ไม่ได้มาตกปลา แต่วันนี้จะมาสอนทำไม้ล่อปลากัด DIY มีเพียงแค่ 2 อุปกรณ์ง่ายๆ ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนังยาง นี่หนังยางนะ ที่เราเอามาตัดแล้ว ยางวง ยางอะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงนะ อันนี้แนะนำให้ล่อปลากัดป่า หรือไม่ก็ปลากัดอะไรก็ได้ ที่กินหนอนแดงหรือกินไรแดงนะ แล้วก็ต่อไปไม้ครับ ไม้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่รูปทรงแบบนี้นะ จากนั้นเราก็เอาหนังยางมามัด มามัดเลย เดี๋ยวขอกะก่อน กะระยะ เนี่ยมัดอย่างนี้เลย ก็ดึง นี่ได้แล้ว เสร็จแล้ว ขั้นตอนแรก ต่อไปเราก็จะเอาตรงนี้มาม้วน ม้วนอย่างนี้เพื่อให้มันอยู่ นี้แล้วก็ดึงเลย เสร็จแล้วครับ นี่ไม้ล่อปลากัด เดี๋ยวไปเทสระบบกันว่าเป็นไง นี่อันนี้ปลากัดสวยงามนะ ปลากัดสวยงามปกติเลย นี่ดูดูดู อุ้ย นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู นี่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  ขู่ด้วยขู่ อันนี้ขนาดแค่สวยงามนะ ขนาดสวยงามยังขนาดนี้ ถ้าปลากัดป่าก็ รับรองว่าเทคนิคนี้ใช้ได้นะ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ นี่นี่นี่ บอกเลยครับ นี่ครับ ไม้ล่อปลากัด สูตรลิมาพาตกเบ็ด บอกเลยว่าดีจริง